เทศกาลตรุษจีน เกษตรกรลพบุรี รวมกลุ่มกันเก็บเกี่ยวผลผลิตหัวไชเท้าส่งตลาด เฉลี่ยวันละ 50-70 ตันต่อวัน ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดสร้างรายได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ สำหรับเทศกาลตรุษจีนนะครับนอกจากเนื้อสัตว์แล้วชาวจีนยังมีพิธีกินผักมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนอีกด้วย ซึ่งพิธีนี้นะครับเรียกว่าชิกเอี้ยไฉ่หรือเทศกาลกินผักมงคลทั้ง 7 อย่าง เพื่อเสริมความเฮงความเป็นสิริมงคลกับตนเอง ซึ่งหัวไชเท้าชาวจีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผักมงคลครับต้อนรับวันตรุษจีน เพราะหัวไชเท้าซึ่งภาษาจีนไฉ่หมายถึงโชคลาภและเท้าหมายถึงหัวหน้าเจ้านาย ส่วนสีขาวของไชเท้าบ่งบอกได้ถึงความดีงามความบริสุทธิ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นไชเท้าเป็นผักมงคลที่ย้ำเตือนถึงความดีความเป็นใหญ่ เมื่อได้ดีแล้วก็อย่าลืมตน ส่วนประโยชน์ของไชเท้าก็มีมากในด้านโภชนาการอีกด้วยครับ กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ผู้ปลูกหัวไชเท้ารวม 18 รายจากกว่า 10 หมู่บ้าน ที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับก็ใช้เวลาว่างจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชไร่ และว่างเว้นจากการทำไร่ข้าวโพดมาปลูกหัวไชเท้ากัน หรือเจ้าหัวผักกาดนี่แหละครับซึ่งเป็นพืชระยะสั้น ใช้ระยะเวลาการปลูกเพียง 48-50 วัน ก็สามารถจะเก็บเกี่ยวผลผลิตสู่ตลาดได้แล้ว ซึ่งเกษตรกรก็รวมตัวกันวางแผนในการเพาะปลูกเพื่อให้ผลผลิตออกมาทันจำหน่ายก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนในแต่ละปีครับซึ่งพื้นที่แห่งนี้ผลผลิตจะถูกส่งไปยังตลาดสี่มุมเมืองและตลาดไทย เนื่องจากพื้นที่ตำบลโคกตูม ถือเป็นแหล่งเพาะปลูกหัวไชเท้าแหล่งใหญ่ในลำดับต้นๆของประเทศไทยทีเดียวครับทำให้ทุกแปลงปลูกต้องเพิ่มคนงาน เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตสู่ตลาด ส่งผลให้เกิดการจ้างแรงงานสร้างรายได้กับเกษตรกร เนื่องจากขณะนี้นะครับหัวไชเท้ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาด โดยแต่ละวันจะต้องมีหัวไชเท้าออกสู่ตลาดเฉลี่ยวันละ 50-70 ตันต่อวันทีเดียวครับ ซึ่งต่างจากช่วงเวลาปกติที่ไม่ตรงกับเทศกาลตรุษจีน ซึ่งจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดเพียงวันละ 20-30 ตันเท่านั้นครับ นายมานัสสุขเจริญประธานกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผู้ปลูกหัวไชเท้าในจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกหัวไชเท้าในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีบอกว่าเกษตรกรผู้ปลูกหัวไชเท้าจังหวัดลพบุรีมีการรวมตัวกันนะครับ 18 ราย ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากที่เกษตรกรได้เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดไปแล้ว หรือว่างเว้นจากการทำนาในช่วงปลายฝนต้นหนาวเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะหันมาปลูกหัวไชเท้ากัน เพื่อไม่ให้พื้นที่ว่างเปล่า โดยเฉพาะปลูกรอบแรกประมาณ 300-400 ไร่ และเป็นรอบที่ 2 ก็จะมีเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 500 ไร่ จะปลูกกันนะครับ2รอบถึง 3 รอบ ผลผลิตจะออกทุกวันครับจะออกประมาณวันละ 30 กว่าตันต่อวัน และในช่วงเทศกาลกินเจหรือตรุษจีนก็จะออกเพิ่มขึ้นประมาณ 60-70 ตัน ตลาดต้องการมากครับราคาดีกว่าปกติก็เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนนี่แหละครับถือเป็นการสร้างรายได้หลักอีกทางหนึ่งเป็นอย่างดี เนื่องจากผลผลิตของหัวไชเท้าที่ได้แต่ละปี ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างมาก ส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเทศกาลตรุษจีน เนื่องจากมีราคาดี มีความต้องการของตลาด ชาวบ้านที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะครับก็จะมารับจ้างถอนหัวไชเท้าแล้วนำมาล้าง ตลอดจนถึงขั้นตอนแพ็คบรรจุ เพื่อนำส่งจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลาง ซึ่งจะมีรายได้จากการถูกจ้างเป็นชั่วโมงละ 35 บาท เฉลี่ยต่อวันโดยประมาณ 300-400 บาทต่อคนทีเดียวครับ
สมาชิกแปลงใหญ่ของเรา มีสมาชิกทั้งหมด 18 รายนะครับ 18 รายนี่เพาะปลูก รอบแรกก็ประมาณ 300-400 ไร่ครับ ถ้าเป็นรอบสองก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 500 ไร่ครับ เราจะปลูกกันประมาณ 2 รอบหรือ 3 รอบ ถ้าอากาศอำนวยนะครับ ส่วนทุกวันเราออกประมาณของสมาชิกแปลงใหญ่เราออกสู่ตลาด สี่มุมเมืองประมาณวันละ 30 ตันครับ ต่อวัน แล้วในช่วงเทศกาลกินเจ เราก็จะออกเพิ่ม แต่ปีนี้ตรุษจีน เราก็จะออกเพิ่มอีกประมาณ 60-70 ตันนะครับ คือตลาดต้องการมาก คือใช้หัวไชเท้าเยอะ ราคาก็ จะดีกว่าปกติหน่อยครับตอนช่วงเทศกาล ตรุษจีน
เรามีการคัดเกรดหัวไชเท้าอย่างไรบ้างครับ
ก็การคัดเกรดครับเราก็จะคัดไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก แล้วก็จะมีผักตัด ผักตัดนี่เราอาจ จะส่งแบบ โรงงานมั่งครับ พวกทำก๋วยเตี๋ยวมั่งอะไรเงี้ยครับ ผักตัดราคาก็จะย่อยหน่อยต่ำหน่อย ก็ ปีนี้ เกษตรกรแปลงใหญ่ก็น่าจะมีรายได้ดีหน่อยครับ เพราะราคาก็ไม่ต่ำ